ไปยกเป็นเตียงเลยเป็นรถไฟไม้ไผ่อยู่ที่เมืองพัตตาบอง
เพิ่งเคยเห็น
อ๋อนี่ไงไปดูไปดู
เฮ้ย
เอ้ยฮัลโหล บ๊ายบาย
40,000 riel.
40,000
40
โอ้นี่เขาจะเป็นรางแบบนี้ทุกคนอุ้ยดาวนี่ไงเขายกมาแล้วโอ้
อ๋อ
โอเค
40,000เรามานั่งรถไฟไม้ไผ่แบบนี้ค่ะอยู่ที่กัมพูชานะคะทุกคน
เราจะพาทุกคนไปนั่งรถไฟไม้ไผ่เฮ้ยเขาทำจากไม้ไผ่จริงนะ
ใช่
นี่
มันเหมือนเตียงเลยค่ะเตียงนั่งแล้วเขาน่าจะแบบให้เรานั่งชมวิวไปเรื่อยๆค่ะฉีกกฎการนั่งรถไฟแบบเดิม
Hello
Hi
Thailand <laughs> มีเพื่อนมาด้วยวันนี้
Nice to meet you. Where you from?
Nice to meet you. Holland.
Holland.
Netherlands.
Wow. First time, first time.
Yes.
First time.
<laughs> อ๋อ
ไปเลยฉักชึกฉักชึกกระจักปูนปูน ไปแล้วบ๊ายบาย
<laughs> เดี๋ยวเราก็คงกลับมา
สถานีนี้คือพาตะบอง
พัตตะบอง
Next station พาตะบอง
<laughs>
ว้า
เฮ้ยเปิดประสบการณ์มากเลยนะ
ว
ทุกคนอันนี้เป็นการนั่งรถไฟ ครั้งแรกเลยนะ
อุ้ยเร็วอยู่นะ
เร็วเลยแหละ
ว้าเร็วเลย
เฮ้ยข้ามสะพานแล้ว เฮ้ยแล้วเราจะทำไงอ่ะ ตอนนี้มี เรามาอยู่รางเดียวกัน <laughs> เอาไงดีอ่ะ <laughs> โอเค
ลงแป๊บนึงครับพี่
โอเค
เอาลงแป๊บ
โอ้พี่พูดไทยชัดมากเลย
ฟังผมมาเยอะกว่าพี่
<laughs> อ๋อ
อ๋อทางพี่มาเยอะกว่า
ครับผม
เออเอาแล้วเราต้องทำไงอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยว
อ๋อดีครับรถ อ๋อดีดีดี
เปลี่ยนแบบนี้เลยเหรอ
<laughs> เออ อ๋อนี่ครับแล้วก็สลับกันให้เขา ไปก่อน <laughs> อ๋อนี่ไงดาว
โอ้มาอีกขบวนหนึ่งแล้ว
นี่ครับแล้วเขาก็ต้องรอรถนะ ต้องดูรถดีๆนะ ก็ต้องให้รถใหญ่ไปก่อน นี่ครับวิธีข้ามถนน <laughs> เอ้ยฮัลโหล บ๊ายบาย นี่ล้อ
ดัมเบล
ดาวลองยกนี้ยกขึ้นไหม <laughs> เอาลองดิ
โอ้ย
<laughs>
มองแบบนี้คือเตียงธรรมดาค่ะทุกคน
เออ
แต่พอมาอยู่บนรางคือรถไฟค่ะ
<laughs> เหมือนอะไรเนี่ยอลาดิน
อะไรดิ
อลาดิน <laughs> โอ้ ใครมาเที่ยวพัตตาบองนะแนะนำนะต้องลองมานั่งเลยนี่ Bamboo Train หรือรถไฟไม้ไผ่
สนุกมาก สนุกมาก
ตกคนละ100 กว่าบาท เออ
ไปเลยไปเลย
<laughs> ไปแล้ว
อยากนั่งดูดาวอะลุง
เออ นี่พระอาทิตย์กำลังตก
น่าจะสวย
แต่เมฆเยอะนะวันนี้เนาะ
ใช่
ตรงนู้นน่าจะฝนตก แล้วเราจะเห็นสองข้างทางเนี่ยเป็นทุ่งนา อุ้ยมาหน้าฝนน่าจะสวย
เออ ตอนกลางคืนก็น่าจะมืดเลยเนาะ โอ้เขาใช้รางรถไฟเหมือนรถไฟใหญ่เลย
ก็รางรถไฟใหญ่
บอก
ของจริงเลย
บอก
เออ ตรงนี้ต้องระวังรถหน่อย เรามาถึงตรงแยกแล้วครับ ดู รถ ต้องค่อยๆไป
ระวังรถ
<laughs> นี่พี่เขามาเข็นเลย เดี๋ยวต้องมีคนคอยดูรถ โอเค let's go ไปต่อ สนุกดีนะ
เอาจริงๆนะนั่งรถไฟแบบธรรมดามันไม่ค่อยตื่นเต้นแบบนี้เลย
ใช่
แบบนี้มันตื่นเต้นมากเลย
<laughs> แคร่เนาะ
แค่
เหมือนนั่งบนแคร่
ถ้านั่งธรรมดาคือเตียงเลยแหละ เตียงนอนเลย
feel แบบนั่งเตียงแล้วก็วิ่งไปอะ <laughs> feel นั้นเลยทุกคนเนี่ยมันนั่งรถไฟเนี่ย feel เหมือนนั่งเตียงแล้วก็อยู่บนเตียงแล้วก็วิ่งไปเลยอะ โคตรเท่ ตอนนี้เรากำลังนั่งกลับไปที่จุดที่เรามานะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ 20 นาที เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ อันนี้คือ จุดที่เรานั่งมาเห็นไหม เราจะเห็นทางรถไฟยาวมากเลย เป็นทางรถไฟจริง ๆ นะครับ เนี่ยของจริงเลย ที่รถไฟใหญ่เขาวิ่งเลยนะครับ บ๊ายบาย ตัวเล็กๆน่ารักมากเลย
ถึงแล้
เอล <laughs>
ว สิ้นสุดสถานีที่
អរ គុណ
พระตะบองออกุล
អរគុណ enjoy <laughs>
Enjoy สนุกมาก
เอ
ฮะ
อ
Trip Driver Trip Driver ติปติป
Trip driver เอ อ <laughs> เป็นกิจกรรมที่แบบเปิดประสบการณ์ชีวิตมาก
ติปติป
អរ គុណ អរគុណ
ออกุล ออกุล
สนุกมากเป็นไง
สนุกมากค่ะทุกคนเป็นการนั่งรถไฟที่เปิดประสบการณ์มาก
<laughs>
ได้ดูวิวได้บรรยากาศมากค่ะทุกคนแบบ Open Air ใครมาที่พระตะบองหรือว่ามาเที่ยวกัมพูชาลองมานั่งได้ค่ะทุกคน
นี่